สังคมมันบีบ
ใช่ไอยู
<laughs>
ขั้นเขา
ชีวิตมันช่างน่าเศร้า เงินตอนนี้มีศูนย์บาท ไม่มีรถ ไม่มีอาหาร ต้องประทังชีวิตไป จับหมู แพ็คหมู วนลูปอยู่อย่างนี้
รถเขาแรงกว่าของเราได้ยังไงอะครับ
ไอยูน้องมองไปที่ท้องฟ้า น้องจะเห็น
ดาว
ใช่ ทำไมข้ารู้สึกว่างเปล่า ข้ารู้สึกว่า ทำไมชีวิตมัน ทรหดแบบนี้ ข้าต้องการแสงสีเสียงให้ข้ารู้สึก มีไฟขึ้นมาอีกรอบนึง
หนูทำให้ได้ครับ
ใช่เหรอ
พี่ไม่มีลุยวิตอง มีแต่ดีกันโตแต่น้องคงน่าจะน้องก็ต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด พี่หมอเราต้องซ่อนรถนะครับ
เพลงเมื่อกี้ช่างไพเราะมันชื่อเพลงว่า
ทน
ทน เดี๋ยวข้าจะไปลองหัดฟังแล้วก็ร้องไปพร้อมกับแพ็คหมูไปด้วย รับทราบเรียนเชิญ
โอเคโอเคครับ
เพลง
ลุงกูจะต้องชอบเขาเพลงนี้
โอ้รับทราบ เพลงทน ทุกคน
หรือหรือว่าเราจะประสานเสียงให้ลุงกูฟังครับเพลงนี้
ใช่ ทุกคนเราจะมาประสานเสียงเพลงทน เพลงที่ชื่อว่าทน ไปหาเนื้อร้องมาเพื่อร้องพร้อม ๆ กัน เพื่อสร้างแรงปลุกใจให้ทำหมูต่อไป ข้าจะร้องเพลงปลุกใจให้กับประชาชนชาวโคตรครูฟังสักครู่หนึ่ง เพลงที่ชื่อว่าทน สักครู่หนึ่งขออนุญาตเปิดเนื้อร้อง เอา cover แล้วกัน ครับ ที่ไม่มีลุยวิตอง มีแต่แต่นี่ก่อนโต หนูน้องคงน้ำตาน้องเพราะต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด
แม่นางขอทำน้องด้วย
หรือว่าน้องจะทน
โอ้โห
ก็ไม่พี่ ไม่มีบาเล่นแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทัน กระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่ไม่มีตังค์
จะช่วยลดความเครียดได้เยอะเลย
อยู่กับพี่นะมันลำบากหรือน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากหรือน้องจะทน
อันนี้ฟังเวอร์ชันไหนมาครับเนี่ย
ลิขสิทธิ์ไม่ติดเลยนะเวอร์ชันนี้
ร้องหลบลิขสิทธิ์ครับ
ตกไปไกลเลยนะครับ เออช่วยได้เยอะ
ลืมไปเลยค่ะว่าต้นฉบับเป็นยังไงค่ะ
ข้ารู้สึกไม่หิวแล้วนะ
เอาละฮะคนดูทั้งโลกใบนี้นะครับก็ได้พบกันแล้วนะครับราชินีเพลงพูดนะครับ